สบายดีสบายดีย่ำแรงแรงพี่น้องก็จะผูุ้คนสบายดีเอฟซีทั้งหลายเด้อมื่อนี้กับแม่กันอกเนื้อจากนางหน่อยเพิ่นรีวิวบา้านนางหน่อยบา้านนาฟันของเพิ่นให้ปาให้ลุงให้เอฟซีทั้งหลายเบิง่งแล้วกะ็ตอนแรงมากนี่กะสิมารีวิวพักหลอกไม้เฮาต่อน้อยๆในแต่ละมือก็สิม,มีเท่านี้แหละอืมตายแนละ้วตัวนี้ค่ะเสียดายเด้อ แม่ยังได้เห็ดเพื่อเด้มันฮักแม่ล้างหน้อยเอ้ยลมพัดมาทีไงเออมีบาอดอกลมพัดถามอ๋อพี่น้องชีวิตการเป็นอยู่ของสามแม่ลูกอะสิมีเท่าน,นี้แหละมีสวนพักมีดอกไม้มีช่วงนี้ก็สิได้อัปเดตกันควบเกาหนาของอ่าการสร้างบ้านใหม่ของนางน้อยเนาะเป็นบ้านน้อยๆล้างน้อยๆพี่น้องเลย เมืม้ออื่นกะซิมีข้าวดีเนะจ้าแต่มีบอกนอกถ้าเฮาปลาลุงเบิ่งมื้ออื่นตอนเช้าตอนบ่าย <c oughs> ตอนบ่ายเนะเาะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโ <15 m. S 1> มงแถวนี้นะทาเบิ่งนนำกันเนะจ้าว่าซิมีเซอราภัยมาเลยว่าวันนี้ไปเบิ่งนหนึ่งหน่อยนคนพักต่อเลยจ้าตัวน,นี้สิเอาหมอมขอเห็ดเอามือเห็ดเช็ดเอาอ่านวานน้ ลูกไปซื้อกองกินน้ำสะอ,อนป่ะโอ้ยลูกเห็นแหงโอ้ยแหงโผลนังย่อยมาแม่เห็ดมาแม่เห็ดลูกมาเป็นมือกองเร็วๆลูกแหงโผลสซีได้กินอยู่วะแตงโมนนแม่นัใงไงนีน่เนาะการกินแล้ว บอ่พอพ่อพุนบอ่อแตงโมแม่นางไงน่นี้คือเอาบ่ได้ยพ่อศอกซ้ำนี่ครเป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ไม่รู้ว่ามันเป็นอลยรเนี้ยมันเป็นสีอันนี้ค่ะเพี้ยเข่าลูกพเพราะว่าเาา้าบ่ได้ยใส่อันนั้นบ่ได้ยใส่ผุ้ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตกันเป็นอยู่อัปเดตชีวิตการเป็นอยู่ของสองสามแม่ลูกนี่มีแต่พักมีแต่หยาแถวนี้แหละเบี้ยหมักเพชรมีเบี้ยหมักเล่นมีเบี้ยหมักเครืออีกที่เอามาจากเคื่อสะอ่อนหน่อยมาเออสะอ่อนใหญ่เมื่อวานพี่น้องเมษีวานปุ่นกันก็ใทยในพักบ่งเลยนี่ฮะนี่ เอาอีกทิศหนานี่สิพ่อปลูกแล้วนี่ฮะซัมนีนี่เห็นบ่โยพุธห้มันเปีเปเยกๆนะมอมเด้อน,นี่ทิศหนาสิได้สิได้ปลูกนี่หรอกสิได้เอาอันนั้นออกไปปลูกใส่คุ้มต่างหากพี่น้องนี่ผักหอมของเฮาหญ้าก็หลายๆพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บกินแต่ละมือแต่ละเบนพี่น้องเอ้ยใส่มือเอ้าวันนี้บัวน้อยน้องมุกบัวท่านใจเนาะมันน้อยพ่อเธนะเพรน้ำหมอก็มีหอดเพราะว่า usted, เขาไปไว <composer> ้อยู่มองอันโตปมน้ำยู่มองกอยปูน้างเี้ยหมากับกระทืบแสงบางเอ็ดอยู่ มาสว่วนนี้นานางามงามงามถ้าเบิ่งมันออกดอกด้วยจ้ะพี่น้องเลยยังบีทันทหนดอกเลยโอ้ได้เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลยกำลัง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 ดอกน้อยๆน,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 นี่อืมเห็นแล้วเห็นแล้วรอถ่ายอีกประมาณจากักอาทิตย์ง ทิศหนึ่งสองทิศเนาะทรงได้เห็นดอกเพื่อนต่อมานางน้อยกะที่พาป้าลุงมาเบิ้งเบิ้งเพื่อนในฝันของนางน้อยอีกแล้วอันนี้ก็อัปเดตตลอดตลอดนี่เลยจ้าผัวมันบ่มีคลิปอีกยังให้ป้าลุงเบิ้งแล้วนอกจากเบิ้งการสร้างบ้านของหนางน้อยการเืิ่มนาและกาการปลูกพักปลูกยาของสองสามแม่ลูกนะนะป้าลุงนี่กา เริ่มขึ้นมาเป็นอ่าเอ็ดเสาหน้ามันเลยเนาะเขาเจ้าเอิญอะไรก้อนี่เขาเจ้าเอิญอะไรนี่ฮะเอ็ดเสาทางหน้ามันนะเขาเจ้าเอิญเลยเสาทางเอ็ดมองอ่าระเบียงหน้าบ้านเนาะเขาเจ้าเอิญนะเอกทอปุ่นลงเลยปลาลูกเลยวันนี้กาการเก็หน้ากระซิป,ประมาณนี้เด้อจ้ากาค่อยๆเอ็ดไปนี่แหละจ้าปลาลูกเลย นี่ต่อมากามาบึงข้างนี้อันข้างนี้กาเข้าเอสอันนั้นก่อนปลาลุงเลยเทข่านขวาเศร้าขาเจ้าเอิญเนาะน้องน้อยก็วอมีสัตว์น้งน้อยก็วอ่อยากษสัตว์มยากแจงภาษาเล่าปันไดเดจ้าน้งน้อยก็เก่งว่าภาษาผู้ไทยพุ่นละทางพีกอาซางเนี่ยพนธเอสเดจ้าปลาลุงเพราะว่าเนือใดกลางคืนมาเขาต้องได้อัดหู อัดหัวคือเก่าเนาะแล้วก็ม่องนี้ก็เป็นม่องดังไฟฝี่ของเพื่อนพร้อมแล้วก็ม่องขนเอาดินบล็อกม่องขนเอาทรายแล้วก็แห่หน้าปลาลุงเขาเจ้ากันเลยยังว่าทานเอทางนี้เนาะเอทางนี้แล้วก่อนเสาชางหน้านี่มันต่ําก็เลยให้้างเขาเจ้าเอ็ดเองเจ้าแบบเอ็ดเองบ่หรือก็ก็บ่ลรือใดๆน้อยก็บ่าเป็นวาวจจ้า กต่ชีเอสเองจำนี้กับบริสุงธิ์นข้างหน้าเพราะว่ามันเป็ี่ยนกะลงดงลงมาในนี้คือคนสโซนอะไรจ้าเพราะว่ามันกับมดกับคล้ายๆกันมีแต่ของนังน้อยมีแต่มองหานะ้ำมันแวกเข้าซื่อๆหนาะปลาลุงกาเพาื่อติดตามเฟซนังน้อยอยู่กาสิเห็นเนาะเพเ่อทิพย์เพิรนสเนี่ยเป็นของนังน้อยอยู่กะนังขํามาโตแตงโมงเข้ากับสีวางเด้อจ้าเพราะว่าหนาวนะเพื่อกระแกนแต่สีเข้าไปอยู่ในแล้วก็สีนั่งติ่ดไฟอยู่ ใน,น,นโคพูล,ละอุ้ยถงนุ่มภผว่าอันนี้ก็เป็นพักทีพออุ้ยเพิ่นเอสเดจ้าแล้วก็นี่นั่งพักตัวนี้เป็นห้องของเบาเบอร์ห้าเพิ่นสีเอสดจ้า,จาดินเท่าก็ได้เท่านี้เนาะยากปลูกยังก,กับปลูกโรดไปเอาโรดพักนั่งใหญ่พักนั่งน้อยอันนี้ก็พักนั่งน้อยเดจ้าพออุ้ยเพิ่นไปเอาแล้วก็มาบวงไว้นะน้อยก็บอกมาเอารดเดอ,อยังลายๆนี่พัยยากะมาเอานั่งน้อยว่า เพราะว่าท้อสมุนว่าท้อนังน้อยกับอี่เมะกินเนก็คือสิกินบอเบิร์ตจ้าปลาลุงเพราะว่ามันกระลายเมื่อคืนนิสาอ้นก็นมาเอานังน้อยบอกว่าเอาโลดเร่อเอาลเอาลยหลายรถเนี่กาผักบงเนาะมื้อนี้บบมีอย่างหลายเลยจ้าก็เป็นแต่ละมืออัปเดตชีวิตประจําวันทางพุทธนาพนกาอานาโฮดพักงาพุทนะต้นเแบบอเบตไม้เพิ่นอะไรจ้าปลาลุงไปเพิ่นกาปลูก อมแถวข้างโหเนาะกามือนี้กระชิบประมาณนี้มือนี้กามันซ้านำท่าเล็กนั่นแหละจ้าปลาลุงไอคันบ่ท่าเล็กกะคือสีเอดแต่เสาวกว่านี้มือนี้คะ่กะกาท่ามาเวิ่งมือออ่นนังน้อยสีมาอัปเดตเธอปลาลุงมึงแต่เสาเดจา้าปูนก็เขาสร้างมาํำนี้ก่อนมาแล้วจังสร้างไม่อันนี้ทีนังน้อยทายคลิปแลวเห็นสร้างนางจิ้จุ้งกับเพื่อนเอดอันนี้แล้วจ้า เอ็ดอาที่เขาเจ้ามาใส่เล็กที่มันเป็นสี่อันนะสีเอ็ดเจ้านั่นแหละจ้าเบิร์ตเท่านี้แหละที่ดังน้อยสี่มาอัปเดตเนาะหลังจากทีเอ็ดนั่นเอ็ดนี้แล้วไม่เท่าแป้งกับสิมาเยี่ยมหลานเด้อจ้าพราะว่ามือนี้ค่ะไม่เท่าแป้งเพิ่นพาไปซักยาเนาะซักมือดึงซักมือหนึ่งต้องสามเข็มปูค่ะมเมนเป็นกไขรเหรอบ่สไม่เท่า่นถาม เนกสิไปเยี่ยมหลานเดจ้าพี่น้องพี่มาแล้วเนกะตื่ตืดเป็นแล้เรเป็นใคไขหรอลงแม่อะไรมึงอนุ่การเรียนมือเล่อนยาหลอดเลยยังไงการเบอรงมือเลก็ไม่้ใจอนเบอรงมือเลยนนี่เท่าไหร่อื เดี๋ยวนี้ห้าโมงห้าโมงครึ่งบางได้นะคืออนหุ่นเนาะชิอาิตดเ้อิตินนี่อมุติดจ้ะแล้วมาเกาอยังมาเย็นมาเอา้ินอากินยากินยา หวานกินยุ่รอกเพื่อนนะเดยเดทแป๊แป๊บเนี่ยเขากินไดคือกินเยอลงคิตตี้มันมีกินได้อมแล้วเผาจิมเซ่บเนาะเออแจ็บจ็บบจ็บจ็บจ็บ้าปากใ่ะ้ากินกินกินงคนทิ่ตะเกียงเค่ะกินแนวนิยาแวิจารชือตัวห้องมัน มันเป็นทองเป็นทองล้วเ้าบีบเอาค่ะอะไรเนี่ยแสลงบอเลยมันเป็นแสลงไหนเป็นทอบีบแบบบีบยาเล็กน้อยนะแบบบีบคนออกหมดแล้วเอ๊ะส่างเป็นเด๋มมันก็กินเยอะเลคนออกหมดแล้วที่งมาผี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 

น้ำลายเลยเห็นบ่เต็มเพื่อเธอไม่ทั้งคนแต่เมกเป็นไข้เร็วอาจารม้าวน้าานกินน้าโ้ว่าให้จะบาออกสีเฮ้ยลงให้ๆๆๆๆอๆๆอยล่อพอแล่อะโอ้ยตะเมกเลย

่าเพื่อนไปซักยาแล้วบ็สบายพี่น้องแจะเม,ม่เพื่อนหลาๆนอนจะบ่เนาะติดตามรอเบิ้งเนาะ